อ๋อมาสู่ค่ะ อย่าลืมเจอเขาไหน
อำทางเตเพียวเมืองไอ้นานแลหือ มังก็ปอสุดนอนไว้เยา แลดออกแลปอเดสืบข้าวตั้งเมื่อนายาเป ลืมปกเจอเขากว่า อำหอนยามไหลตกกินมาแลหือมังก็บอกข้างยากข้างผ่าน ปล่อยอยู่ลือเฮเยาดาข้าวดังเมื่อนายาเป ลืมปกเจอเขากว่า เมาเมาสาวสาวเล็กเล็กเท่าเท่าเปิ้อยู่ถ้าผู้ฮัดโท นกนกตื้อตื้อลากลากเงอเงอเปิ้อยู่ถ้าผู้เนดังเขา อำสางทุกเจอเตตกวนพิษวนกวัง เมื่อยามเข้าตั้งในลับสี วายภายหลังกำหนึ่งจังแต่กัดคืนแลยาเป ลืมตัวเจอเขากว่า เมาเมาสาวสาวเล็กเล็กเท่าเท่าเปิ้อยู่ถ้าผู้ฮัดโท นกนกตื้อตื้อลากลากเงอเงอเปิ้อยู่ถ้าผู้แน่ดังเขา อำสางทุกเจอเตตกวนพิษวนกวัง เมื่อยามเข้าทางในลับเสียง วายภายหลังกำหนึ่งจังแตบกัดคืนแลยาเป ลืมตัวเจอเขากว่า
เอาค่ะ ในเป็นความ คือความอย่าลืมเสือเขานะ เขาค่ะ มีปานะครับ ตึกแห้งในอันเขาค่ะซุ่มจึงแล้วค่ะเฮ็ดไว้นั่นค่ะเนาะ ขอบใจอย่านำค่ะ เมื่อในเป็นวันเกิดวันครบขบ60 ปีของ ครูหมอหลวงเฮาคาครูหมอแต้มความปานเหม่อใจคำเล็กไหน เฮาคาเลยมาพบมาทบกันในวันเมื่อใน อยู่ที่ในเสข้าก็ย้อนสู้บัน เฮาพี่คำเล็กเฮาคา ให้ขอบโคดังเซง ให้ลองอยู่ลี ตั้งปลายตูตั้งปลายเจอเต็มทนแข็งแรง หนังกากลางเจอมันเจ้า ว่นใครเฮ็ดใครเป็น นั่น เฮาเป็นไรจอมหนังอันมันเจ้าว่นกูลองกูตั้งให้เป็นจอมหนังอันขอบโคเขาเจ้าว่น นั่นกูลองกูตั้งกูเอ็มกาให้ไรกัดละเย็นสืบกว่าเมื่อหน้าให้อายุยืนยาวเสียกำในอยู่ที่ในย้อนสู้บัน คนตีไก่จังไหนคะคนอันมีอยู่ดี ตั้งเวงเลยค่ะมาส่งค่ะ